เป็นไงครับ คบเพลิงอันดับหนึ่ง
เริ่มเปิดไก่ครับ ลุ้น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  โหพี่น้ำเหลืองมากเบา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  โอ้โหพี่อู
สวัสดีครับผม วันนี้เรามานำเสนอครับ เมนูไก่อบฟางนะครับ โดยเชฟอู วันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกัน วัตถุอุปกรณ์
วัสดุอุปกรณ์
วัสดุอุปกรณ์
วัตถุดิบอุปกรณ์
มีไก่ตัวนี้ครับ
เป็นไก่กระเทย
เพาะพันธุ์มาจากออสเตรเลีย
เป็นไก่กระเทยค่ะ
เป็นไก่ สรุปคือเป็นไก่กระเทยใช่ไหมเป็นไก่กระเทยครับ อันนี้กระเทยขาย จานเนี้ยผลิตมาจากสิงคโปร์ เดี๋ยวเราจะอบกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์อีกที่อย่างหนึ่ง
ศูนย์
ปี๊บ วัสดุสำคัญในการทำไก่อบ
เอางุ้มหัวไปตักเลย
ปี๊บ แม่นบอก
ไก่อบฟาง
ต่อฟัง
ไก่อบฟางเมนูสำคัญเฮ้ย อุปกรณ์สำคัญที่จะทำไก่อบฟางโอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้ว นี่ครับ เราจะไปกันแล้วไปตามเลยคลิปครับ มาเลยครับมาเลย
เห็นหน้า
โอ้โห เมนูวันนี้สำคัญ
แล้วดูเท้าพี่อู๋ดิมีแต่ขี้โคลน เอาจริงนะแล้วโดนงูกัดก็ไม่ใช่เรื่องตลกนะในเนี้ย
คลิปนี้ไม่ธรรมดานะครับเรามาถ่ายทำกันถึงเขาใหญ่ เราต้องติดตามชมให้ดูนะอย่ากอข้ามนะครับมันไม่ดีนะ ตามมาครับตามมา ดูวันนี้พาตากล้องมาลุยแหลกเลยครับ ตามมา ตรงนี้อะไรมา นี่ใกล้กำลังใกล้อันนี้ไป เปียกดิเนี่ย พี่ไม่ลุยแล้วเข้าไปเลยนั่นนะ เดี๋ยวผมไปแบกฟางมาให้ ติดตามครับติดตาม พอได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวได้ไปเอาฟางก่อน เฮ้ย มาแล้วครับ ฟาง วัสดุอุปกรณ์สำคัญในการทำไก่อบฟาง วางก่อนหนัก คนกี่กิโลเนี่ย คายหมดแล้วนะ ถอดเสื้อก็ไม่ได้ดิ
พี่เต๋าหัวเอาหัวลงมา
เขาจะเผาไก่แล้วนะ นี่ครับ ฟาง
ไก่อบเฟียง
ไก่อบเฟียง เย็นดิ ไม่ได้ว่าไงจะอบฟาง เอาครับมาเรามาต่อครับเดี๋ยวเรา กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ มาดูใกล้ๆครับการทำไก่อบฟางเนี่ย ไอ้ตรงขอบปี๊บเนี่ยจะไม่มีอากาศเข้านะครับเนี่ย เราจะใช้ดินเหนียวทั้งหมดที่เรามีในบ้านนะครับเนี่ยเพื่อปกปิดความร้อนไม่ให้มันร้อนเกินไปนะครับ โดยเรามีเชฟต้นตำรับพิเศษนะฮะ เรากำลังทำแบบนี้แบบพิถีพิถันนะครับไม่มีที่ไหนเขาทำกันนะครับแบบนี้เนี่ยเราต้องดูนะ เผื่อน้องๆหนูๆเนี่ยอยากจะทำตาม
ทำที่เต่ามาก
ฮะ
อ่ะเอาฟางลง โอ้ยโอ้ยอีอ่ะ ฮะ แพทเลยเนี่ย
เข้ามาทำไม
เอ้า
เข้ามา
ก็ฝั่งนี้ดิ
ก็ติดเหน็บอยู่เนี่ย
เอาฟางลงมาดิ
ดูครับดูมา เขาแกะฟังกันแบบนี้
เอากันไกลมาตัด อันนี้พอปะ
อ๋อน่าจะพออยู่ เอาครับแล้วก็
ไก่ต้อง
แกะฟางนะครับทุกคน เราแกะฟางมาแล้วแล้วก็
อุ้ยแมง
โรยก่อน <laughs> เละ
เละเละ
นี่ครับแล้วก็ โรยนะไม่ใช่วางก่อนครับโรย นี่ครับโรย โรยนะครับทุกคนแต่ต้องโรยรอบๆนะ
พอแล้ว เดี๋ยวค่อยใส่ มันไม่เห็นแล้ว
ผมได้เห็นอยู่
โรยให้มันทั่วๆนะครับทุกคนเพื่อที่จะความร้อนให้มันถึงเนื้อไก่ได้โดยตรงไก่เราจะได้เหลืองกรอบนุ่มในนะครับอร่อยถึงที่สุดต้องดูเลย
ไม่ข้างนอกข้างในไม่สุก
เอ้าประธานครับจุดเลยครับประธาน
ก็เอานี้ออกมาก่อนก็
โอ้ยเหนียว
เอานี้ออกก่อนมา
ไม่ต้องเลย เหนียวนะ
เอาเลยค่ะ ฉันว่าไม่สุกนะ
ฮะไม่สุกได้ไงทั้งคน ใช่ปะ
ก็ตื่นเหรอ ไม่ขนาดเลยเหรอ ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เต่าเรื่องสูงดิรอมันไหม้หมดกันดิ
คอนเทนต์
เดี๋ยวมันจะไหม้เฮียไก่มันจะไหม้
ไม่เบิร์ดบันนี้
เป็นไงครับ คบเพลิงอันดับหนึ่งไก่อบฟาง
ต้นไม้
โอ้ยฮอน
โอ้ย
เป็นไงครับทุกคนไก่อบฟางทีเนี้ย
โอ้หนาดำ
เราจะ ทำการเติมฟางเข้ามาเรื่อยๆนะเพื่อให้ไก่ตรงนี้มันสุกได้เดี๋ยวเราติดตามในคลิปนะครับ
มันจะลามนะพี่เต๋า
ไม่ลาม ต่อไปเราจะเติมเชื้อไฟนะครับ เพื่อให้ไก่ข้างในมันสุกได้มาดูใกล้ๆได้เลยครับ เราอย่าใส่เยอะนะค่อยๆใส่เข้าไปเรื่อยๆรอบๆปี๊บนะครับผม
ฮะ
เราไม่ได้เอาเมียเขา
เฮ้ย
เราไม่ได้เอาเมียเขา
นี่ครับ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
มันอยู่ในคลิปเสียง โอ้ยกูสวน
พอก่อนเต่าพอก่อนเต่าเบา
มันไม่เด้
มันขี้ดินนะ
มาครับเรามาดูใกล้ๆนะเราต้องเติมเชื้อไฟตลอดนะครับเพื่อให้ไก่มันสุก ไม่ต้องเติมมากนะครับค่อยๆเติมไปเรื่อยๆประมาณ 3-4 รอบนะ
พอแล้ว พอก่อน
มันลามน่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาใส่ฟางรอบสุดท้ายนะครับรอบนี้ ก่อนที่จะเอาปี๊บออกจากไก่นะครับวันนี้เรามาเอาฟางใส่รอบสุดท้ายกัน นะครับเราจะใส่ทั้งหมด4รอบนะครับ ไม่ใช่4รอบสนามนะ4รอบฟาง ไม้กายสิทธิ์ครับ อ่อนแล้ว โอ้ยขนขาไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราอีกสักครู่นะครับเราจะติดตามนะครับไก่อบปี๊บเฮ้ยไม่ใช่ไก่อบฟางนะครับอยู่ในปี๊บ
อ้า
เดี๋ยวเราจะติดตามสักครู่นะครับรอสักครู่
มีใครเสิร์ฟปะเนี่ย
โอ้ปิดเลยพี่ หลังจากที่เราอบไป 3-4 รอบนะทีนี้เราก็จะมาเปิดดูไก่กันนะครับนี่ครับเราต้องเขี่ยเท่าฟางออกก่อนนะ มันเป็นเฮ้ย ระเบิดด้วยอ่ะ เฮ้ยสุกหรือเปล่าเฮ้ยมีเสียงระเบิดข้างใน เดี๋ยวเรา
เอาจริงมันเราจะระเบิดอัดหน้าหนูด้วยอ่ะ
เต่ามึงไม่หาผ้ามาจับเปิดได้ไหม
ไม่ร้อนหรอ
ร้อนเปล่าร้อน
ยังไม่ร้อนไม่ร้อนเนี่ยจับได้
ยังไม่สุก
พี่อยู่ฝั่งนั้นดิ มากล้องใกล้ๆกล้องเดินเดินเข้ามาเลย เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับ
ยังไม่สุกเลย
มันสุกปี๊บมันหายร้อนเร็ว ทำ เฮ้ย อึบอึบอึบเบาพี่เบาเบาเบา อุ้ยพี่ติดจานเปล่าติดจานเปล่า ทำ ยังไม่สุกเหรอพี่
ยังไม่สุกเขาบอกยังไม่สุก
เอา ไป เดี๋ยวผมจะปิ๊บก่อน
เอ้ยเพื่อนเรามังไก่
อ่ะพี่
มึงเอาปี๊บออกเลย
ปล่อยก่อน เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยแต่มันก็เหมือนจะสุกนะ
พี่วางจานไม่ตรงเหรอพี่ จริง
เอียงไง
ใช่ใช่ใช่ ลองจานดินไม่ฝั่งนะอู้จานร้อนมากเลย ดินก็ร้อนเลย
ไก่กูเลย สวยอยู่
พี่ เดี๋ยวลองจาน
หรือว่าต้องอบอีกรอบ
ไปอีกรอบอีกรอบอีกรอบหนึ่ง พอ ฝั่งนี้ไม่ได้
ฝั่งนี้หน่อยนึง เผาอีก2รอบนะครับ3รอบ
ต้องเอาดินกบก่อน ดินกบข้างก่อน
นะครับสรุปคือผมได้เป็นคนเล่นดินเหมือนเดิมครับ ไม่ค่อยจะเละเลยนะวันนี้อ่ะ เพื่อความสุขของทุกคนครับยอมทำได้ครับ ฝากติดตามครับเต๋า channel ครับ Tao_Thirayut channel ไอ้ที่เราปิดไว้เนี่ยสาเหตุหลักๆมันคือการควันเข้านะครับเราไม่ได้ปิดเพื่ออะไรนะถ้าควันเข้าอ่ะมันจะเหม็นไหม้นะ
ค่อยๆเผานะ
อ่ะ เดี๋ยวเรา
เอาดินโปะบนด้วย
อ่ะ ไป แฮ่ เราเผารอบสองครับรอบแรกไม่สุกครับเผาไปสิ ครับเริ่มเปิดไก่ครับ ลุ้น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  โหพี่น้ำเหลืองมากเบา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  โอ้โหพี่โอ้เบาเบาพี่เบา โอ้โห
เฮ้ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ยิ่งกว่าไก่ย่าง5 ดาวครับ นี่คือไก่อบฟาง
ได้
ดูเน้นๆสีสวย
นี่สีนี้ได้ สีสวยได้อยู่ได้อยู่
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ต้องหาจานมาแล้วพี่
บัดนี้เราจะเอาไก่ขึ้นจากเตานะครับ ร้อน มันเป็นการร้อนนะครับ จับดีๆพี่ กำเลยได้ไหมมันจะหลุดมือนะกำ กำขวดเลย
อย่าเพิ่งนี่โอ้โหรีบบอกทำไมอะ
กำขวดได้ไหม
เร็วแล้วนี่
มันใส่จานไม่ได้พี่ต้องถือก่อน
เอาห่อก่อน
เออหือเละ
ถือไป
ครับมาครับ เรามีคนเชิญครับ
ยังหอมอ่ะ
เป็นไงพี่เป็นไง
อันนี้ตัวแรกตัวสองเนี่ย
โอ้โหสีสัน
ตัวแรก
ตัวแรกหมดฟางไปก้อนหนึ่งครับ
เอามาใส่จาน
วางเทลงไป เดี๋ยว
จั
เอา
บให้เบาๆ
นี่น้ำซุปโถเอ้ยหกหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยจับ
ไม่ใช่พี่
น้ำไก่นี่น้ำซุปเนี่ย
มันจะมีน้ำซุปในจานที่อร่อยมากเลยนะ
มันไม่ไหล
ใช่น้ำไก่ที่
มันแห้งมันไม่ต้องใส่ถ้วยกระมังใหญ่มันแห้งหมด มันร้อน
เดี๋ยวเขารัก
นี่ในขวดเนี่ยของจริง
เดี๋ยวเอาเท้าก่อนครับ
มาเลยครับพี่เอ๋ย
ต้องถือเดินไปด้วยเหรอ
ช้าช้าๆที่พี่กล้องไม่ทัน
โอ้ไม่ทันด้วยอ่ะ
โอ้ย พี่ ให้บอสเลย
บอสคะบอส บอสคะใส่เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อไปเลยไปเลยไปเลย
นั่นนะ
ถ่ายวิดีโอเนี่ยเหรอ
ฟังไหนพี่เอ๋ย
วางไหนวางไหน